สวัสดีครับ ความเหมือนที่แตกต่างนะครับ อันนี้โคมฟอร์ดนะครับ ฝั่งนี้เป็นโคมฟอร์ดเอเวอเรสต์นะครับ ส่วนฝั่งนี้เป็นโคมฟอร์ดเรนเจอร์แรปเตอร์นะครับ เปลี่ยนชุดลูกแก้วใหม่แล้วนะครับ ลูกโปรเจคเตอร์เป็น bi แอล อี ดี แล้วนะครับ เดย์ไลท์แท้นะครับตัวนี้ ส่วนฝั่งนี้ daylight เหมือนจะแท้นะครับ เหมือนจะแท้นะครับ ดูงานโคมหน่อยครับ ดูงานตะเข็บโคม อันนี้งาน TK นะครับ ตะเข็บโคมนะครับ ไร้รอยนะฮะ แล้วมาดูฝั่งนี้ครับ เย็นนะครับ เรามาดูระบบไฟนะครับ ซ้ายเหมือนจะแท้นะครับ ส่วนฝั่งขวานี่แท้นะครับ อา daytime ครับ มีไฟ welcome เหมือนกันทั้งคู่นะครับ ดูสีครับ สีของแสงนะครับ ฝั่งขวาเป็นเดย์ไลท์แท้ฟอร์ดนะครับ สีขาวนวลนะครับ ฝั่งซ้ายเป็นเดย์ไลท์เทียบนะครับ เดย์ไลท์เทียมนะครับ สีออกฟ้าๆนะครับ เอาไฟหรี่ครับ ของแท้จะมีไฟหรี่ในตัวนะครับ สอง step นะครับ แต่ของเทียบจะไม่มีนะครับ ไม่มีไฟหรี่นะครับ drop แสงไม่ได้นะครับ เปิดไฟเลี้ยวนะครับ มีไฟเลี้ยวด้วยกันทั้งคู่นะครับ เอาพอครับ ปิดไฟหรี่หน่อย นี่ครับ daytime นะครับ ดูแสงนะครับ ของแท้จะเป็นสีขาวนวลนะครับ สีขาวจริงๆนะครับ ส่วนของเทียบจะเป็นสีออกขาวฟ้าๆนะครับ ความเหมือนที่แตกต่างนะครับ คล้ายๆแต่ไม่ใช่นะครับ คุณภาพก็ต่างกันลิบนะครับ คุณภาพต่างกันเยอะมากนะครับ ชอบแบบไหนครับ ของแท้ขวานะครับ ของเทียมซ้ายนะครับ